เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ใบแรกครับไปดูทีเด็ดเจ้าพ่อปากแดงนะครับให้ 106 954 536 864 นะครับเด่น 0 เด่น 3 เด่น 5 และก็เด่น 6 มานะครับ 03 04 06 07 08 33 34 36 37 38 53 54 56 57 58 63 64 68 67 แล้วก็ 66 นะครับ 06 36 54 และก็ 64 มานะครับ ต่อไปเป็นแนวทางของนำโชคนะครับ 1 มีนาคม 67 ครับ ให้เด่น 7 กับเด่น 4 มานะครับ 74 73 76 83 48 49 86 นะครับ แล้วก็ชุด 749 938 648 ครับ ต่อไปเป็นเลขลับวงในนะครับ รอบนี้ให้ชุดเด่นเหนือมานะครับ ชุดเหนือมา 4 6 8 เป็นใบที่ 2 นะครับ ใบแรกนั้นปล่อยไปให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใบต่อไปครับเป็นปริศนาวัดพรุใหญ่นะครับ ใบนี้นะครับจะเป็นปริศนา สามเณรไม่มาขี้เกียจเพราะนั่งรถไกลถึงสงขลา แต่พระมาสี่รูปพอดีเตียงนะครับ นี่เป็นปริศนาในรอบนี้นะครับ ก็จะมี 58 57 54 38 และก็ 37 มานะครับ ส่วนเด่นนะครับจะเป็นเด่น 7 กับเด่น 5 นะครับ 2 ตัวใต้ล่างนะครับจะเป็น 5 จะเป็น 65 และก็ 90 ครับ ไปดูตัวเลขปริศนากันนะครับ ตัวเลขปริศนาก็มีประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น 7 4 5 6 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกลับด้านกันอีกรอบหนึ่งนะครับ พลิกกลับด้านมาจะเป็นตัวเลขแบบนี้นะครับ ก็จะมี 8 5 และก็ 4 นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือแนวทางของปริศนาวัดพรุใหญ่นะครับ งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 67 ครับ